เหมือนเขาเนี่ย
ขอเกิดล้ำเลิศผลสุขราชงดงามจากจิตยนต์
นะครับก็
พระจนความพร่างยั่งยืนนานสุรเบิกบุญค้ำจุนไว้น้ำลงจากขอทั้งจิต อธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วมารุกขนครดลบันดาลขอทุกท่านกาเสียงซ้ำนิรันดร์เพลิน ไม่ดูนะ อ่าจะนั่งได้เลยครับนั่งนั่งเก้าอี้ก่อนนะเขียนก่อน จารึกบุญบุญของพี่น้องสายบุญครับชื่อสกุลยอดบุญของเรานะครับนำขึ้นไปถวายบูชาไว้ที่พระบรมสารีริกธาตุชั้นบนยอดสุดความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นแล้วณ วันที่ ยี่สิบสี่นะครับวันนี้ก็ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะซึ่งเป็นวันพระใหญ่วันมาฆบูชาเราหลายได้มามีจิตศรัทธามาได้มานมัสการพระธาตุมิ่งเมืองก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนนะครับมาสมทบบุญมาร่วมศรัทธาบุญ
พระธาตุลุกขนคร
เสียสละทุนทรัพย์ปัจจัยตามกำลังอันสมควรในที่จะได้ร่วมทำนุบำรุงสมบูรณ์และพุทธศาสนาเพื่อความเจริญรุ่งเรืองที่รักกิจการตลอดไป
นะครับ
ของเราสำหรับนางสาวสุดารัตน์เอาเดี๋ยวนี้
โอ้ย เดินไหวเลย
คุณสุดารัตน์นางสาวสุดารัตน์ศรีประพงศ์ครอบครัวครับจากบางทรายใหญ่อำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหาร
นี่นะครับก็
สาธุ
คงจะพาเดินไม่ไหวหรอกครับเพราะแดดร้อนเหลือเกินแล้วก็พื้นเป็นพื้นเป็นพื้นปูน
อนุโมทามิ ท่านต่อไปนะคุณ
นะครับร้อนมาก
บางสายใช่ไหม
นะ
บางสายนะครับจากบางทรายใหญ่อำเภอเมืองมุกดาหารครับหนึ่งร้อยบาท
ก็เอาแค่นี้ นะครับเอาแค่พอที่ เราที่จะถ่าย
สาธุอนุโมทาม
ทอด รีวิวให้
ิ
อ่าเอฟซี
การใจเดินทางปลอดภัยครับ
ได้ชมกันนะครับสำหรับใครที่
ขอกราบขอบคุณครับ
ผ่านไปผ่านมาทาง
ขอกราบขอบคุณครับ อันนั้นต่อไปคุณ
นครพนมนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาทางนครพนม
วังพระการนะครับ เกิด แก้วเกิดเก้านะครับเกิดเก้าคุณวังพระการเกิดเก้านะครับจากกรุงเทพมหานครครับสนพลครับสาธุอนุโมทามิอะไรครับท่านครับ สุขกายสุขใจ สักครู่พระบาทเราครับเราจะขึ้นบูชาแล้วครับนางสาวจารุมาศไทยนุกูลนะครับจาก
นะครับ สวยงามมาก ดูดูองค์พญานาค
อำเภอเมืองจังหวัดยะลาครับอีกหนึ่งร้อยบาทสาธุอนุโมทามิสุขกายแข็งแรงอายุดีสาธุท่านไปครับ
นะครับพญานาคนี่ ห้าเศียร นะครับ ทั้งสี่มุมสี่ด้านเลย
ท่านไปคุณ
นะครับ
อินชันนะครับวัฒนาอุดมโภค
ก็สวยนะครับ พระอุโบสถก็สวย
จากกรุงเทพมหานครครับร่วมทำบุญ
นะ
ที่หน่วยวันสาธุอนุโมทามิสุขกายสุขใจในทางปลอดภัยครับ
ก็คงได้แค่นี้เลยครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน อืม นะครับเดี๋ยว
สำหรับพี่น้องสายบุญครับ
เดี๋ยวปิดไว้ก่อนเดี๋ยวถ่ายมาอีก
ท่านไปก็มาต่อเติมนะครับสักครู่นะครับจะได้นำ
เดี๋ยวปิดไว้ก่อนแล้วถ่ายมาอีกรอบ
รายชื่อรายนามนะที่ สั่งสมบุญร่วมกันที่หน่วยประชาสัมพันธ์ผ้าป่าลอยฟ้าการกุศลนะครับเพื่อสมทบล้างองค์พระธาตุในวันเมษายนจะมีการส่งน้ำองค์พระธาตุนะครับเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ขอแรงจิตศรัทธาจากพี่น้องสาธุชนนะครับได้มาร่วมเป็นพลังบุญกุศลร่วมกันที่หน่วยประชาสัมพันธ์ผ้าป่าลอยฟ้าการกุศลนะครับร่วมกันนะครับ
ป่าลอยฟ้าการกุศลวะครับ นะครับ พระธาตุลุกขนคร พระธาตุลุกขนคร นะครับก็เอาว่า พานำชมประมาณนี้นะครับร้อนเกิน เออร้อนมาก ร้อนเหลือเกิน
เราสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับจะได้ขึ้นให้เลยนะครับถ้าท่านมีความประสงค์ที่จะขึ้นนะครับขอขอเรียนเชิญนะครับตามตามโอกาสและสถาน อาจจะมีเจอสถานการรักษา
สวัสดีครับ ป๋าดาก Official นะครับผ่านมาทางนครพนม นะครับก็จะมีวัดอีกวัดหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวก็คือวัดลุกขนคร นะครับมีพระธาตุที่สวยงามนะครับ มีพระธาตุที่สวยงาม นะเดี๋ยวเราจะพา เดี๋ยวจะถ่ายให้หามุมหามุมหามุมดีๆถ่ายก่อน
สุรบบุญครับจุนไว้น้ำใจขอตั้งจิตอา
นะครับหามุมดีๆถ่ายก่อน นะวัดลุกขานครก็สวยนะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่ว วรุคานครดลบันดาลขอทุกท่านกะเส้นสันนิรันเทิน
นะครับหามุมดีๆ หามุมที่สวยก่อน
ขอขอโอกาส
นะครับ
เจริญสุขสวัสดีและก็ยินดีต้อนรับสายบุญผู้ที่เดินทางเพื่อการสังวชาองค์พระธาตุ ก็ขอโอกาสร่วมกับเป็นบุญที่หน่วยป่าสาพันธ์ ผ้าป่าลอยฟ้ามหากุศลนะครับนำรายชื่อในนามครับรายชื่อในนามของท่านยอดบุญของท่านชื่อสกุลยอดบุญของท่านได้บูชาพระบรมสารีริกธาตุ
นะครับ วัดลุกขานครก็
ชั้นบนยอดสุดก็ขอเรียนเชิญ
ถือว่าเป็นวัดหนึ่งที่สวยงามของจังหวัดสกลนครเลยทีเดียว
สักครู่ที่ได้นำขึ้นนะครับบูชา ท่านท่านที่เดินทางมาก็ขออนุญาตเชิญนะครับได้มาร่วมต่อยอดบุญของท่านณที่หน่วยป่าพันธ์แห่งวัดมรุคนคร
นะ เดี๋ยว ไม่เห็นยอดเลย
ก็ขอเรียนเชิญน้ำการที่ของเคารพพี่น้องสาธุชนนะครับที่เดินทางเพื่อการแสวงหาบุญกุศลที่มาได้ถึงแล้วณเราธรรมที่ได้มาทำบุญร่วมกัน
ไม่เห็นยอดไม่เห็นยอดไม่เห็นยอด
ก็ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาสำหรับพี่น้องสาธุชนผู้เดินทางเพื่อการ
นะครับ วัดลุกขานคร
ขอเรียนเชิญครับ
ก็น่าจะเป็นวัดเก่าพอสมควรอยู่นะครับน่าจะเป็นวัดเก่าพอสมควรอยู่สำหรับวัดลุกขานครก็
ขอเคารพครับ
มีพระธาตุ ที่ สวยงาม น่าจะสร้างขึ้นใหม่นะครับพอดูรูปแบบแล้วน่าจะสร้างขึ้นใหม่สำหรับวัดลุกขานคร นะน่าจะสร้างขึ้นใหม่แต่ว่ารูปแบบคล้ายๆกับพระธาตุพนมที่ที่เคย ที่เคยล้มไป นะครับก็คงรูปแบบ คล้ายๆกับพระธาตุพนมนะครับ รูปแบบไม่แตกต่างกันนะครับรูปแบบไม่แตกต่างกันเดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปชมภายใน นะครับจะพาเดินเข้าไปชมภายใน นะ ไปด้วยกันเลยครับ เขาให้ถอดรองเท้าเหรอ มันก็เดินไม่ได้แล้ว เออ ก็เดินไม่ได้แล้วถ้างั้น
วิสัยจังหวัดมหาสารคามอีกหนึ่งร้อยบาท
นะครับนี่ก็คือพระธาตุเรนู ลักษณะการสร้างก็คล้ายกับพระธาตุ
คุณแม่หนุ่ย พัฒภาษาพัฒฐานนะครับพัฒฐาน
พระธาตุ
จากมหาสารคามอีกหนึ่งร้อยบาทนสมริวันแป้นอาทิตย์
อะไรอ่ะ
จากตำบลทุ่งจานกุสุมานะครับสกลนครอีกหนึ่งร้อยบาท เขียนชื่อนามสกุลนะครับปัจจัยหย่อนลงในตู้บริจาคนะ อันนี้คุณการ
ครับ
คุณกัญจนีสมพิลาจากบ้านดอนกลางโกสุมพิสัย
ลักษณะโครงสร้างการสร้างก็เหมือนพระธาตุนครพระธาตุพนมนะครับ
มหาสารคามอีกสองร้อยบาท
นะครับพระฐานล่างฐานล่าง
สองร้อยบาทเจ้าค่ะอนุโมทนาด้วยคุณทวีคุณทวีวัฒน์อาเพชรประภัย
แล้วก็ฐานบน เหมือนกันเลย นะครับ ก็ผิดแต่
พร้อมครอบครัวลูกและหลานเดินทางจากอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิเป็นปัจจัยอีกหนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะ
การประดับ ปูนปั้น เฉยๆนะครับแต่ว่า โครงสร้าง ฐาน แล้วก็
อันนี้คุณวิเทียนชัยยกิจเดินทางมาพร้อมกับครอบครัว
ลักษณะ นะครับก็ มาในยุคคราวเดียวกัน
จากเลขที่เก้าสิบสี่หมู่ที่สี่เชียงยืนมหาสารคาม
นะครับคงจะสร้างไล่หลังจากพระธาตุพนมมาไม่นาน
จากเชียงยืนพระโลหพระธา
นะครับเพราะว่าดูสันฐานดูการโครงสร้างแล้ว
อีกหนึ่งร้อยบาท
ไม่แตกต่างกับพระธาตุพนมเท่าไหร่
นะครับนสสุทธินัน
นะครับเพราะฉะนั้นก็
อัค ระ
องค์พระธาตุ
อัคระนะครับจากบ้านต่ำเตี้ย
เรนูก็ถือว่าเป็นพระธาตุเก่าแก่
ตำบลอู่ทองเชียงยืนมหาสารคามอีกหนึ่งร้อยบาท
สองฝั่งโขงระหว่างไทยลาวนะครับ เมื่อกี้นี่ไปพระธาตุพนมนี่
คุณแม่ น่าจะเป็นคุณแม่สมศรีสับพ้อง
พี่น้องชาวลาวเรามาเยอะมาก นะครับพี่น้องชาวลาวเรามาเยอะมากก็
นะครับเชียงยืนมหาสารคามอีกหนึ่งร้อยบาทคุณสมานคำจันวงศ์
ให้เห็นว่าพี่น้องชาวลาวเราศรัทธา
จากอุสุมาสกลนคร
ศรัทธาในองค์พระธาตุพนมมาก
ดอนหินทีจิกานี่อีกหนึ่งร้อยบาท
นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินอีกรอบรอบอีกสักรอบครึ่ง
อันนี้น่าจะเป็นพระประสิทธิ์บัวคำ
นะครับก็ยังไม่ถึงสามรอบเลย
นะจากวัดดงขวาง
ยังไม่ถึงสามรอบเลย
นาจากรวยอำเภอนาจากรวยจังหวัดอุบลราชธานีเจ้าค่ะ
ไปครับไปต่อ ไปต่อครับ
ขอขอบพระคุณในที่มีบุญคุณของทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระพุทธมีชื่อเสียงโด่งดังออนไกล
นี่เวลาก็เกือบเที่ยงจะตีตะเที่ยงนะครับเหลืออีกห้าหกนาที
พระเจ้ามีลูกศิษย์ลูกหาเป็นพระเมืองชื่อเสียงเรื่องเรื่องการใจปัจจัยหนึ่งร้อยบาท
ก็ พลาสติก ยางที่ปูพื้นอยู่ตรงนี้ นะครับ
อนุโมทนาคุณอานนท์
มันอมความร้อน ได้ร้อนมาก
คุณอานนท์และคุณอานันท์นะครับจากนาจรวยจังหวัดอุบลอีกหนึ่งร้อยบาทอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับคุณสุดาและนางสุดาลูกสามคนจากอุจารสกลนครอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับจัดเป็นคนประกอบโครงพระธาตุไว้
มันอมความร้อนได้ร้อนมาก นะ อดทน อดทนอดทนอดทน นะครับ อดทน เพื่อที่จะ เอาบุญ นะครับเอาบุญกราบไหว้
ประกาศประกาศนะครับท่านใดที่
องค์พระธาตุ เรนูในครั้งนี้
ยังไม่ได้ทานข้าวกินปลายังไม่ทานข้าวทานปลานะครับแม้แต่น้ำก็ทานด้านโน้นนะครับเป็นโรงทานไปอยู่ไปกินได้ด้วยนะครับ
นะครับ ถือว่าเป็นบุญ นะครับให้ถือว่าเป็นบุญ ที่เราได้มา นะครับ ถ้าไม่ตั้งใจจริงมาไม่ถึง นะครับเหมือนกับไปที่จังหวัดนครพนม
จัดไว้สำหรับคณะศรัทธาของเรา
เหมือนไปที่พระธาตุ
นะแต่ท่านใดใครบ้านอื่นที่เดินทางเข้ามานะครับไม่ต้องเสียตังค์นะครับทางด้านโน้นมีโรงทานหรือว่าอยากจะ
พระธาตุพนม นะครับถ้าเราไม่ไปถ้าเราไม่ตั้งใจจริงมันก็ไปไม่ถึง นะครับเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราตั้งใจไปได้หมดนะครับอยู่ที่ใจ
เป็นการ ทานด้านหลังก็ได้ก็แล้วแต่ท่านนะกันเนาะเอาวางตรงนี้ได้เลยเจ้าค่ะ
ไปให้ถึงนะครับถ้าสมมุติว่าใครอยากจะไปเที่ยวมาเที่ยว
คุณทรงสารนะครับสีทองหน้าจากโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามอีกสองร้อยบาท
นะ ตั้งใจไปให้ถึง นะครับ ตั้งใจไปให้ถึง นะ
อีกสองร้อยบาทคุณเชิดรัก
เอาอย่างเอาเอาเอาเท่านี้ นะครับเดี๋ยวขอเดินอีกสักหน่อยก่อน
มิสเตอร์เจรินะครับมิสเตอร์
นะ